ท่านกำลังรับฟังสถานีเปลี่ยนระบอบสู่ทางออกประเทศไทยเพื่อสันติสุขของปวงชนชาวไทย
ใต้เงาปีศาจที่แผ่ไพศาลมาเนิ่นนานผู้คนหมอบคลานใต้เงาดำมุมมองต่ำ ดังต้องมนต์คาถาสวามิภักดิ์ ผูกรัดด้วยโซ่ตรวนทางจิตวิญญาณ มืดบอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้นได้เศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนาส่ง ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจร้าย ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คนเชิดตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใด กฎเกณฑ์กาลเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบ่าสู่หนทางเสรี เท่าเทียม ยกตัวขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐมีเสรีทางความคิดดินเนตจากมุมมองสูง และเห็นปีศาจในคราบเทวดาสร้างภาพมายาหลอกลวงให้ลุ่มหลงงมงาย ใต้เงา บดบังไว้ มืดบอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้นได้เศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนาส่ง ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจร้าย ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คนเชิดตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใด กฎเกณฑ์กาลเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบ่าสู่หนทางเสรี เท่าเทียม ยกตัวขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐมีเสรีทางความคิดพิเนจจากมุมมองสูง เมื่อแสงสาดส่องประชาชนทั้งพ้องผู้เป็นเจ้าของอำนาจ ลุกขึ้นท้าประกาศ ลบเงา ปีศาจร้าย
สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับ ชวนคิดชวนลุยนะครับอุ้ยเดี๋ยวนะครับครับนะครับ กล้อง <laughs> ไม่ตรงหน้านะครับ ก็วันนี้จะ พูดคุยกับพี่น้องในประเด็นซึ่ง จริงๆได้รับการร้องขอนะครับ คือ ท่านจารุพงษ์เนี่ยท่านส่ง คลิป ซึ่งเป็นการสัมภาษณ์แจ็คหม่านะครับที่สถาบัน เขาจะเป็น Clinton Foundation หรือเปล่านะเดี๋ยวแป๊บนะครับ ถ้าเราดูเนี่ย Clinton Global Initiative นะครับ ก็ เป็นมูลนิธิของทางตระกูลคลินตันนี่แหละที่เขามาพูดถึงเรื่อง นะครับที่เกิดขึ้นในโลกเรานะครับ แล้วก็แจ็คหม่านี่พวกเรารู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับว่าเป็น นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่นะครับจาก แผ่นดินจีนแผ่นดินใหญ่ เป็นบุรุษร่างเล็กนะครับแต่ว่าเต็มไปด้วยความคิดความอ่าน แล้วก็คำพูดที่เขาพูดกันเนี่ยมันสั้นๆนะประมาณ สามสี่ นาทีพี่น้องครับ แต่ว่าสำหรับคนที่สนใจทางด้าน เศรษฐกิจของโลกเนี่ย ก็อยากจะฟังนะครับว่าเขาพูดหมายถึงอะไรแน่ แล้วก็ ในประเด็นที่พูดกันสั้นๆเนี่ยนะมันมีเนื้อหาสาระซึ่งพี่น้องคนไทยที่ฟังก็พอจะจับความได้ท่านจารุพงศ์ก็บอกว่า ท่านฟังแล้วก็เห็นว่าน่าจะมีประโยชน์ อยากจะให้แปลให้มันชัดๆนะครับแล้วก็ให้มันเป็นประโยชน์กับพี่น้องนะ นะก็ผมก็เลยมานั่งฟังดูนะครับ ก็ปรากฏว่านะมันเป็นเรื่องน่าสนใจนะ ก็เลยให้หัวข้อนะครับว่า นะครับ ตามที่เห็นเนี่ยครับ เดี๋ยวนะครับ รู้สึกภาพมันแปลกๆนะพี่น้อง <laughs> แปลกๆนะครับ นะ ก็ หัวข้อจีนจะครองโลกหรือเปล่า คำถามนี้จริงๆไม่ได้เกี่ยวกับประเด็นตรงนี้นะฮะ โดยตรง แต่ว่าคำถามซึ่งถ้าพูดถึงประเทศจีนเนี่ยใครก็บอกว่าจีนเนี่ยจะครองโลกโดยเฉพาะในเรื่องเศรษฐกิจนะครับ ก็คลินตันเนี่ยเขาก็ก็ได้ถามถามคำถามแจ็คหม่า ซึ่ง คำถามที่ว่าเนี่ยนะเป็นคำถามไม่ได้บอกทำนองว่าจีนจะครองโลก แต่ค่อนข้างจะถามในทำนองวิพากษ์วิจารณ์และเป็นห่วง เศรษฐกิจของจีนนะไหนๆก็ไหนๆก็จะแปลให้พี่น้องได้ ได้ฟังไปเลยนะครับ คือ ประธานาธิบดีคลินตันเนี่ยนะครับท่านได้ แสดงความห่วงใยอย่างนี้ว่าเศรษฐกิจของประเทศจีนเนี่ย มันเป็นลักษณะที่แทนที่จะให้กลไกตลาดเป็นตัวผลักดัน แต่ว่ากลายเป็นว่ารัฐบาลเป็นคนคิดกิจการโน่นนั่นนี่นะไอ้ตรงนั้นจะต้องสร้างตรงนี้ต้องสร้างแล้วก็สร้างเต็มไปหมดเลย โดยบางทีเนี่ยไม่ได้ดูในเรื่องของ กลไกตลาดอย่างแท้จริง คือแทนที่จะสร้างจากข้างล่างขึ้นมาเนี่ยให้เป็นความต้องการของตลาดจริงๆนะครับกลายเป็นว่ารัฐเนี่ยเป็นคนจัดการบอกจะสร้างโน่นแล้วสร้างเยอะไปเนี่ย ที่สุดแล้วนะ ก็เกรงว่าน่าจะทำให้เกิดบับเบิ้ลนะครับฟองสบู่หรือเปล่าอันนี้ก็เป็นมุมมองหลายคนที่วิพากษ์วิจารณ์ เศรษฐกิจของจีน แจ็คหม่าตอบนะ เวลาพูดพูดกันเนี่ยนะเป็นห่วงเศรษฐกิจจีนเนี่ย จริงๆไม่ต้องไปห่วงหรอก ถ้าเป็นห่วงเศรษฐกิจจีนเนี่ยจีนก็ทำได้ดีเรื่อยๆนะ แบบคนจีนเนี่ยคล้ายๆผู้ปกครองถ้าห่วงลูกมากบางทีลูกกดดันก็ทำได้ไม่ดีแต่จีนเนี่ยไม่ต้องไปห่วงเขาเลยนะ แล้วแกก็บอกว่านี่จะพูดนะที่เป็นห่วง ของจีนเนี่ยจะบอกให้ฟัง ในแง่ของ consumption หรือการบริโภคเนี่ย แกก็บอกนะที่ไปห่วงประเทศจีนนักหนานะให้รู้ไว้อย่างนี้ว่า ขณะที่นะ คนอเมริกันเอาเงินอนาคตมาใช้บัตร credit card ทั้งหลายนะ <laughs> นะครับ แล้วก็ทีนี้พอถึงตอนที่เศรษฐกิจขาลงเนี่ย ก็ก็ยุ่งยากกันใหญ่มีปัญหากันใหญ่แต่ของจีนนี่ไม่ต้องห่วงนะ จีนเนี่ย ในช่วงที่เศรษฐกิจนะ ปกติอยู่ไปเรื่อยๆเนี่ยคนจีนเขาเก็บ รู้จักเก็บจากออมนะเก็บเงินเก็บทองไว้หมดอะ แล้วตอนถ้าเศรษฐกิจขาลงทั้งหลายช่วงที่เศรษฐกิจมันแย่เนี่ยเขาเอาเงินมาใช้ก็แปลว่าน่าจะใช้ทั้งลงทุนทั้งนะใช้จับจ่ายใช้สอย นะครับ เพราะนั้นก็ไม่ต้องไปห่วง แล้วก็ในช่วง สามสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลจีนเน้นเรื่องการลงทุนการผลิตอะนะการลงทุนอะ แล้วก็การส่งออก นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะ เศรษฐกิจเนี่ยถ้าไปกังวลว่านะทั่วโลกมันย่ำแย่เศรษฐกิจมันแย่แล้วคนจีนจะไม่จับจ่ายไม่ต้องห่วง มีเงินเก็บเยอะสำหรับประเทศจีนเขาว่าอย่างนั้นนะ แล้วถ้าพูดถึงเรื่อง consumption ที่จะ มองเรื่องของกลไก ตลาดกลไกเศรษฐกิจเนี่ย เขาบอกว่าในประเทศจีนเนี่ยณเวลานี้ มีชนชั้นกลางนะฮะชนชั้นกลาง middle class ก็คนมีเงินมีทองมีอันจะกินจะจับจ่ายใช้สอยเนี่ยมากถึงสามร้อยล้านนะ แล้วเขาบอกภายในเวลาอีกสิบปีสิบห้าปีไม่เกินยี่สิบปีเนี่ย จะมีชนชั้นกลางในประเทศจีนเนี่ย ถึงนะครับถึงห้าร้อยล้านคนห้าร้อยล้านคนพี่น้องนึกดูเราเนี่ยประมาณ ยังไม่ถึงนะครับเจ็ดสิบล้านคนดีนะหกสิบแปด หกสิบเก้าล้านคน มันมหาศาลมาก มันก็เป็นโอกาสแล้วคนจีนเนี่ยนะ ยี่สิบสามสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ลงทุนแล้วก็ส่งออก ก็บอกว่าจริงๆเนี่ยเวลาผลิตเยอะๆส่งออกเยอะๆเนี่ยประเทศจีนมีปัญหานะอากาศเป็นพิษอะไรเป็นพิษหมดนะรถราติดควันหมอกหมอกควันต่างๆเขาก็อยากจะเห็นประเทศจีนเนี่ยเป็นฝ่ายนำเข้าบ้าง นะครับเป็นฝ่ายนำเข้าบ้าง แล้วอนาคตของประเทศจีนเนี่ยนะมันจะไม่ใช่รัฐบาลเป็นคนกำกับแล้วตอนนี้เนี่ยอำนาจเนี่ยมันมันมาอยู่ในมือของ นะครับ entrepreneur นะก็คือพวกนักธุรกิจทั้งหลาย นะ เพราะว่า นักนะนักธุรกิจทั้งหลายเนี่ย จะเป็นผู้ที่ นะครับเข้าไปกุมกลไกตลาด นะครับไม่ใช่รัฐบาลสั่งนู่นสั่งนั่นสั่งนี่เพราะอย่างตัวแกก็ก็เป็นนะอยู่ในส่วนที่อาลีบาบาเนี่ยนะ เรื่องของการต่อเชื่อมระหว่าง ผู้ผลิตสินค้าและบริการแล้วก็ผู้ใช้บริการนะครับ ก็ประสบความสำเร็จร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีระดับโลกวันนี้เพราะว่าจีนนี่นะครับพลเมืองแค่ในประเทศเขาอย่างเดียวใน consumption ของเขานี่ก็มหาศาลอยู่แล้วนะแล้วนี่แค่จำนวนแค่ นะครับไม่ถึงนะหนึ่งในสี่ เอาประมาณว่าแค่สามร้อยล้านถึงห้าร้อยล้านที่มีแรงจับจ่ายใช้สอยเนี่ย นะครับสามร้อยล้านก็ก็เรียกว่าเท่ากับประเทศอเมริกาทั้งประเทศแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็บอกว่าไม่ต้องไปกังวลหรอกมองในแง่ดีนะครับมองในแง่ดี นะประเทศจีนแล้วไม่ต้องไปห่วงประเทศจีนหรอก <laughs> ห่วงประเทศของยูนั่นแหละแล้วจริงๆนะถ้าประเทศจีนนำเข้าบ้างเนี่ยสินค้าจากประเทศอื่นผลิตโดยที่ตัวเองไม่ต้องไปใช้แรงงานตัวเองไม่ต้องไปใช้ทรัพยากรไม่ต้องไปสร้างมลพิษเนี่ย ก็จะดีนะดีสำหรับประเทศจีนด้วยซ้ำนะ ก็มองในแง่ดีเถอะนะแกก็ให้ข้อคิดไปประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ที่ที่น่าสนใจทีเดียวนะครับคลินตันก็บอกเออก็เห็นด้วยนะ <laughs> แกก็เถียงไม่ออกนะครับ นี่คือข่าวนะครับที่ ท่านจารุพงศ์ได้ดูแล้วก็นะบทสัมภาษณ์เนี่ยอยากอยากให้ผมมาเล่าให้พี่น้องฟัง นะครับก็ผมก็นั่งฟังแล้วเนี่ยนะก็เห็นว่าเป็นเรื่องน่าสนใจจริงๆ แล้วถ้าว่าไปแล้วเนี่ยโลกเราเนี่ยถ้าไม่ก่อสงครามโลกครั้งที่สามกันซะก่อนเนี่ยโอกาสในการที่จะ ทำมาค้าขายกันนะครับ <coughs> ผลิตสินค้ามาแล้วให้มีการบริโภค นะครับมันยังมีอะไรเหลือให้มาแบ่งปันกันอีกตั้งเยอะตั้งแยะ ตลาดในโลกวันนี้เนี่ยนะ ที่ยังที่ยังไม่ได้โตพอนะ โดยเฉพาะประเทศที่ยังยากจนอยู่เนี่ยยากจนในแง่ที่ว่า ประชาชนจำนวนมหาศาลจำนวนส่วนใหญ่ยังยากจนเนี่ยจีนก็อยู่ในนั้นอินเดียก็อยู่ในนั้น และแทบจะทุกประเทศแหละเป็นอย่างนั้นประเทศใหญ่ๆมันถึงมีโอกาสอย่างมากมายถ้าสมมุติว่านะผมว่านะ ถ้าสมมุติว่าการปกครองมันเป็นระบอบประชาธิปไตยซึ่งมันจะสอดคล้อง กับกลไก นะทุนนิยมเสรี แปลว่าถ้าประชาธิปไตยนั้นมันจะให้โอกาสคนส่วนล่างมามีส่วนร่วมในเชิงอำนาจและผลประโยชน์ ได้อยู่ดีกินดีขึ้นแทนที่จะให้คนส่วนน้อยยึดอำนาจยึดผลประโยชน์แล้วจัดการกันเองแล้วเอาประโยชน์อยู่ตัวเองแล้วก็พยายามจะเหยียดย่ำเหยียบย่ำให้คนอื่นนั้นคนส่วนใหญ่นั้นยากจน โง่ จนเจ็บและตัวเองก็นะคือสุขอยู่ได้ มั่งคั่งอยู่ได้ด้วยการเหยียบไหล่คนอื่นเหยียบไหล่ประชาชน นะครับคนส่วนใหญ่แต่ถ้าเป็นระบอบประชาธิปไตยนั้นมันให้โอกาสคนทุกคนสร้างเวทีที่เสมอภาคคนที่ทำงานหนักก็ได้รับการคุ้มครองและได้สิทธิเสรีภาพ นะครับสติปัญญาเพิ่มพูน มีการแข่งขันกัน นะครับ ถ้าเราทำให้เป็นแบบประชาธิปไตยพัฒนาประชาธิปไตยขึ้นทั่วโลกเนี่ย แล้วก็มันเป็นระบบที่มัน work จริงๆคือประเทศมั่งคั่งขึ้นมีชนชั้นกลางมากขึ้นเนี่ย กลไกการผลิตนะครับมันก็อยู่ได้แล้วก็ความสามารถในการที่จะพัฒนาเทคโนโลยีระดับสูงก็เป็นไปได้ง่ายขึ้น นะครับแต่ถ้าเกิดว่าทำให้คนส่วนใหญ่จนแล้วตัวเองก็กอบโกย ขูดรีดแทนที่จะสร้างสรรค์เพิ่ม ก็เอาลักษณะไปบีบเอาจากคนอื่น แบบนั้นเนี่ยมันไม่ไปถึงไหน นะครับ ก็หวังว่านะหวังว่าโลกเรานี่จะไม่เกิดสงครามโลกครั้งที่สามนะเร็วเกินไปนะครับ ซึ่งมันยังไงมันก็ต้องมีครั้งที่สามวันใดวันหนึ่งแต่ว่าเราไม่รู้ว่าวันไหน แล้วก็พอมีครั้งที่สองต่อไปถ้าจะเกิดมันก็ต้องเป็นครั้งที่สามแล้วก็มันคงไม่มีใครสามารถพูดได้ว่าจะไม่เกิดสงครามโลกอีก เพราะลักษณะของมนุษย์ทุกวันนี้มันเป็นลักษณะทำลายตัวเองกันเยอะนะครับ เอารัดเอาเปรียบนะมาตรฐานศีลธรรมน้ำจิตน้ำใจ นะครับลดลงและความรู้สึกที่ว่าจะต้องแบ่งแยกกันแล้วก็ นะครับห้ามหันทำร้ายกัน เป็นศัตรูกัน มันก็มีแนวโน้มจะเกิดขึ้นเพิ่มขึ้นเยอะด้วยในยุคปัจจุบันนี้ก็ไม่ไม่ได้เรียนรู้บทเรียนต่างๆสักทีนะครับ วันนี้นะครับก็คงจะมีแค่นี้นะพี่น้องนะ ที่จริงเนี่ยผมถ่ายทอดวันนี้ตอนนี้เมืองไทยในตีหนึ่งครึ่งแล้วนะครับและเป็นวันพุธซะด้วยนะแต่อาจจะมีพี่น้องที่นอนดึกรอดูฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเป็น semi-final แล้วนะครับแปดทีมสุดท้ายเออไม่ใช่ semi quarter-final นะครับแปดทีมสุดท้าย ก็คงจะได้รอดูกันอยู่ นะครับก็เอาความรู้ตรงนี้มาให้พี่น้องนะครับเล็กๆน้อยๆนะผมขออนุญาตวันนี้เป็นวันแรกที่ได้ถ่ายทอดไปยังสถานีของดร.เพียงดินรักไทยนะครับ นะหลังจากที่คราวที่แล้วเนี่ยนะครับ เอารูป เอา YouTube เอาไม่ใช่ YouTube เอา เอารูปครับ ของ นางสนมของพระบรมสมัยนู้นนะครับ มาแล้วก็เป็นรูปเด็กนะอายุยังไม่มาก ก็เอามาตามสไตล์เขาเอามาเปลือยนะหน้าอก แล้วก็ นะครับส่วนอื่นด้วยนะครับ ก็เอามาแล้วผมก็รู้ว่ามันมันไม่ใช่สิ่งที่เราอยากจะนำเสนอ แต่เราจะตั้งคำถามนะเอามาเป็นประเด็นเพื่อดึงความสนใจพี่น้อง ก็ปรากฏว่า นะพี่น้องเพิ่งจะรู้กันนะเนี่ยว่าสถานีนี้มันเปิดแล้วนะครับ วันนี้มีพี่น้องมาดู สิบสี่ รายนะครับ <laughs> ดึกๆอย่างนี้ครับก็ต่อไปนี้ก็น่าจะได้ถ่ายทอด YouTube พอเห็นรูป ตรงนั้นนะครับ มันก็ฟ้องทันทีแล้วมันก็ทั้งที่สถานีอื่นเนี่ยเอาคลิปเดียวกันไปออกนะ นะครับ แล้วก็สถานีของผมเองนั้นก็ก็จริงๆก็ เอาไปนะให้ไปอัปโหลดในเครือข่ายอีก สี่ห้า สถานี ไม่โดนครับ มาโดนที่ดร.เพียงดินเนี่ยสั่งห้าม สาม เดือนห้ามถ่ายทอดสด คือ <coughs> ลักษณะของการต่อสู้ของพวกเรานี่ก็เจออุปสรรคอย่างนี้ครับ ทั้งโดนบล็อกทั้งอะไรต่างๆนะครับในประเทศไทย แล้ว YouTube Facebook เนี่ย เขา นะกำไรหลายส่วนเนี่ยโดยเฉพาะยอดวิวที่ไปเสริมให้เขาดูดีเนี่ย มาจากประเทศไทยเราเยอะนะพี่น้อง มาจากประเทศไทยเราเยอะมาก เพราะฉะนั้นเขาถึงไปตั้งศูนย์ นะไม่ว่าจะเป็นของ Google ไม่ของ Facebook นะ ก็เรียกว่าเจริญนะครับ เป็นศูนย์ใหญ่เลยนะครับ โอ อาร์ ในนั้นคนทำงานก็เป็นคนไทยหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจว่าบางเรื่องเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะพวกเราเนี่ยที่เป็นฝั่งที่ไปต่อต้านรัฐบาลต่อต้านคนที่มีต่อต้านคนที่มีอำนาจวันนี้เนี่ย ก็ต้องเป็นเป้าถูกเขากำจัดนะปิดกั้น ก็ไม่เป็นไรครับเราก็สู้ของเราไปอย่างนี้นะเราไม่ไม่ท้ออยู่แล้วนะครับ ก็พี่น้องก็ให้ประกาศกันให้ทราบนะครับ สถานีของดร.เพียงดินรักไทย นะครับ Official ก็จะได้กลับมาถ่ายทอดนะครับ พร้อมๆกับสถานีห้องสมุดมหาวิทยาลัยประชาชนเครือข่ายมดแดงล้มช้างนะครับแล้วก็สถานีเปลี่ยนระบอบอื่นๆนปช ยู เอส เอ นะครับก็จะได้สื่อสารกันนะครับมากขึ้น ก็ใช้เวลาไม่ถึง ยี่สิบ นาทีนะพี่น้องเป็นไปตามเจตจำนงนะครับ สี่ นาทีแปลให้สั้นๆแล้วก็ นะครับขยายความบ้างเล็กน้อย ต่อไปก็คงจะได้คุยกันนะครับในประเด็นที่มันสำคัญสำคัญ ผมจะเอาประเด็นที่สั้นๆนะครับจะไม่เน้นมานั่งพูดคุยกับพี่น้องยาวนะเพราะว่ามี สหพันธรัฐเขาทำให้แล้วนะครับอาจารย์หวานก็ถ่ายทอดสดอยู่ตลอด ของผมก็จะเอาที่เป็นเนื้อหาสาระใครโชคดีมานั่งฟังกันสดๆอย่างนี้ก็ทักทายกันมาแต่ถ้าสมมติว่านะถ้าเกิดว่าพี่น้อง อ่า เรียกว่าอะไรล่ะครับไม่ค่อยมีเวลานะครับไม่ตรงกันเวลาสด มาฟังย้อนหลังได้แล้วก็ฟังแล้วถ้าเห็นว่ามันมีประโยชน์มันเหมาะกับกลุ่มผู้ฟังกลุ่มไหนเนี่ยพี่น้องก็นะครับช่วยส่งกันไปนะส่งต่อกันไปกระจายกันไป หน้าที่ในการผลิตเนื้อหาสาระนะครับ เอาความคิดเห็นเอาแนวทางให้พี่น้องผมก็จะทำในส่วนนี้แต่ส่วนที่จะกระจายส่วนที่จะเอาไปขยายไปแตกหน่อ นะครับก็ต้องเป็นหน้าที่ของพี่น้องมาช่วยกันในฐานะมดแดงล้มช้าง นะครับวันนี้ก็คงจะเอาไว้แค่นี้ก่อนพี่น้องครับ ฝากเพลง ให้พี่น้องรับฟังกันนะครับเป็นการ ปิดท้ายรายการนะ นะ เอาเพลงอะไรดีนะ แมทลอยกระทงช่วงสงกรานต์ใกล้มาถึงเต็มทีนะพี่น้องนะ นะครับเอาเพลงอะไรดีล่ะเดี๋ยวแป๊บนะครับ แต่จริงๆเนี่ยวันนี้เป็นวันซึ่ง อยู่เดือนเมษายนนะครับย้อนไปเมื่อเจ็ดปีที่แล้วนี่ช่วงนี้ นะครับ เข็นฆ่าสังหารกันน่าดูเลยเพลงหนึ่งเมื่อวันก่อนผมเปิดนะครับ แล้วแล้วรู้สึกมันน่าจะเอามาเปิดให้พี่น้องฟังอีกทีหนึ่งคนร้องอยู่ในคุกไปแล้วนะครับ เรื่องกระบวนการยุติธรรมเรื่องอะไรต่างๆนี่ก็น่าเป็นห่วงนะเห็นสง เห็นใจพี่น้องเราที่อยู่ในกระบวนต่อสู้นะครับนปชวันนี้โดนหนักครับ โดนหนัก ก็คนที่พูดถึงก็คือคุณ กี้นะครับอริสมันพงษ์เรืองรองตอนนี้ก็โดน <laughs> นะครับอยู่ในคุกไปแล้ว เพลงที่ร้องนะครับเป็นเพลงซึ่ง เมื่อก่อนเนี่ยเราก็คงจะ ตะโกนไปบอกฟ้านะครับนะเพราะไม่รู้จะไปบอกใครยังคิดว่าฟ้าเขาจะเข้าข้างดินนะข้างประชาชน วันนี้คงไม่มีใครไปตะโกนบอกฟ้านะครับแต่เพียงแต่ว่าบทที่เป็นการ พูดด้วยความน้อยใจหรือว่าทวงถามนะครับถึงความอยุติธรรมต่างๆด้วยความน้อยอกน้อยใจนะครับในโชคชะตาต่างๆเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเพลงซึ่ง มีความหมายนะครับเพราะทีเดียวนะครับตะโกนบอกฟ้าคุณกี้อริสมันพงษ์เรืองรองนะครับฟังเพลงนี้จบแล้วลำลากันไปก่อนนะครับพี่น้องที่ฉลอง เทศกาล สงกรานต์นะครับเดินทางก็ขอให้ปลอดภัยนะครับฉลองกันที่ไหนก็ขอให้มีแต่ความสุขความ อบอุ่นนะครับมีความเป็นมิตรภาพนะครับอาจจะพักการเมืองไว้สักระยะหนึ่งนะครับให้ทุกคนบุญรักษาทุกท่านนะครับกลับมาสู้กันใหม่หลังสงกรานต์นะครับฟังเพลงนี้จบแล้วฝันดีมีสุขทุกท่านนะครับบุญรักษาครับสวัสดีครับ
ออกจา
บ้านมาแค่เพียงมือเปล่า จิตใจเพลิดพราวรักความเป็นธรรม นำศรัทธาสัญญาตอกย้ำจะทำความจริงที่งดงามให้คืนประชา แต่คุณฆ่าคนที่ความคิดต่าง ไม่มีหนทางพบความสงบ ทำให้คนลุกฮือสู้รบจะกลบเกลื่อนศพคนที่ตายนั้นได้อย่างไร ตะโกนบอกฟ้า มันไร้ความปราณี โปรดบอกหน่อยสิ ยิงไล่ฆ่าทำไม เขาก็คน เขาก็ไทย แค่ใจคิดต่างกัน เขาก็คน ที่ต้องการประชาธิปไตย แต่คุณฆ่าคนที่ความคิดต่าง ไม่มีหนทางพบความสงบ ทำให้คนลุกฮือสู้รบจะกลบเกลื่อนศพคนที่ตายนั้นได้อย่างไร ตะโกนบอกฟ้า มันไร้ความปราณี โปรดบอกหน่อยสิ ยิงไล่ฆ่าทำไม เขาก็คน เขาก็ไทย แค่ใจคิดต่างกัน เขาก็คน ที่ต้องการประชาธิปไตย ตะโกนบอกฟ้า มันไร้ความปราณี โปรดบอกหน่อยสิ ยิงไล่ฆ่าทำไม เขาก็คน เขาก็ไทย แค่ใจคิดต่างกัน เขาก็คน ที่ต้องการประชาธิปไตย